แว่นสายตาสั้นออกแดดเปลี่ยนสีตามความเข้มของ UV นะครับ ในราคาเพียงโอน 690 บาท พร้อมกล่องผ้าเช็ดส่งฟรีให้แล้วนะครับลูกค้า ออกแดดตามความเข้มของ UV ฝั่งนี้อยู่ในร่มปกตินะครับ มีด้วยกันทั้งหมดนะครับ 5 สีเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สีที่1นะครับจะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลครับ ต่อด้วยสีทองนะครับ สีโรสโกล สีเงิน สีเทาดำครับ เรามาดูการทดสอบนะครับ เป็นกรอบแว่นบิดงอได้ของ T02 กันนะครับ ขาบิดงอได้แบบนี้เลย ตรงกลางบิดงอได้อย่างนี้เลยครับ มาพร้อมกับค่าสายตาสั้น-50 ถึง-400 เลยนะครับ ลูกค้ามีค่าสายตาเท่าไหร่แจ้งค่าสายตาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ